ขาช็อปสินค้า OTOP ห้ามพลาด จังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก ขอเชิญร่วมงาน มหกรรมช้อป ชิม ชม ของดี OTOP ตาก พบกับภาพพื้นถิ่นอันเลอค่าของจังหวัดตาก อัญมณีแม่สอด งานฝีมือชั้นสูงจากภูมิปัญญา ที่สืบทอดกันมาอย่างงดงาม ผลิตภัณฑ์ OTOP และ OTOP พรีเมียมอีกมากมาย ทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ ของฝาก สมุนไพรและสปา รวมกว่า 40 บูธ กิจกรรมนาทีทอง กิจกรรมสาธิต คอนเสิร์ตศิลปินดัง และร่วมลุ้นรับโชคตลอดงาน 6 วัน พบกัน 18-23 กันยายน 2568 ณ M Grand Hall ชั้น G The Mall Life Store บางแค ตั้งแต่เวลา 10:30 น. ถึง 21:30 น.
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างรายได้ให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP จากจังหวัดตากช็อปชมชิมอิ่มใจในที่เดียวครับ
แล้วคุณจะรู้ว่า OTOP ตากไม่ได้มีดีแค่สินค้า แต่คือเรื่องราวและวิถีชีวิตของผู้คน